ค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็จะขออนุญาตแนะนำฝ่ายบริหารแล้วก็คณะครูโรงเรียนโนนสูงศรีธานีค่ะ
ค่ะท่านแรกเลยนะคะท่านผู้อำนวยการดรสุพลจอกทองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีค่ะ ท่านรองจักรพันธ์จงเพ็งกลางรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะฝ่ายบริหารงานธุรการงบประมาณและบุคลากรค่ะ ท่านรองชัยยันไม้กลางรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการค่ะ ท่านรองสินสมุทรพลขันธ์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียนและความปลอดภัยค่ะ ท่านรองสุวลีเจริญสุขรองผู้อำนวยการฝ่ายบริการและบริหารงานทั่วไปค่ะ สำหรับผู้ช่วยรองผู้อำนวยการนะคะท่านแรกค่ะคุณครูพยอมปากงูเหลือมค่ะ ผู้ช่วยรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการค่ะ คุณครูคงศักดิ์ผลกลางค่ะผู้ช่วยรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานธุรการค่ะ
มองเห็นมองไม่เห็น
คุณครูประกอบจองทองหลางค่ะผู้ช่วยรองผู้อำนวยการฝ่ายบริการและบริหารงานทั่วไปค่ะ
ค่ะสำหรับหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะโรงเรียนของเรามีทั้งหมด8กลุ่มสาระด้วยกันค่ะท่านแรกขออนุญาตแนะนำคุณครูออนอนงศรีวังหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ ท่านที่2นะคะคุณครูประจวบแจ้โพหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ คุณครูกิตติภพเพชรทิมหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ คุณครูณัฐนิฐากล้าหาญหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ คุณครูน้ำฝนปากพานหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ คุณครูศักดิ์หิรัญจันแก้วหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ คุณครูสิริศักดิ์ภักดียาหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา และดิฉันนางสาวนาราชนกกองทองหลางหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญตัวแทนจากโรงเรียนห้วยแถลงนะคะได้มาแนะนำบุคลากรของทางโรงเรียนขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ เรียนท่านคณะผู้บริหารของทั้งสองโรงเรียนนะคะ ทางห้วยแถลงพิทยาคมก็จะขออนุญาตแบบรวบรัดนิดนึง คือเรามา มุ่งเน้นทางด้านหลักสูตรแล้วก็วิชาการก็เลยจะพาน้องๆทีมงานวิชาการที่จะเป็นฟันเฟืองของเราต่อไปในอนาคตนะคะ ก็จะมีทั้งหัวหน้าสำนักงานวิชาการ หัวหน้างานหลักสูตร มีทั้งแอดมิน SGS ของเราเนี่ยจะเปิด SGS ออนไลน์ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็จะมี กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอะไรที่หลากหลาย เนื่องจากของเราจะมีหลักสูตรปวชด้วย ก็คงจะไม่ขออนุญาตเจาะลึกไปข้างใน ส่วนตัวดิฉันเองตัวแทนจากห้วยแถลงพิทยาคมนะคะ ชื่อมาธนีสืบสุวรรณ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาค่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะที่ให้การต้อนรับ บ้านพี่เมืองน้องนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียง ถ้ามีโอกาสยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านที่ห้วยแถลงพิทยาคมนะคะ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณข้อมูลดีๆจากทีมบริหารโรงเรียนโนนสูงศรีธานีและก็โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคมครับช่วงนี้เรามาเข้าสู่ในเรื่องของห้องเรียนพิเศษกันนะครับผมพายุพงษ์พายุหะนะครับเป็นคุณครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการรู้ภาษาต่างประเทศได้มีโอกาสได้รับผิดชอบในส่วนที่เป็นผู้ประสานงานหลักของโครงการพิเศษโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย